ก่อนที่คุณจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารหรือว่าการเล่นกีฬาเตะฟุตบอลหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณก็จะต้องมีหลักการที่จะทำมัน แล้วคุณจะทำได้ดีกว่าคนอื่น เพราะเมื่อคุณมีหลักในการที่จะทำสิ่งนั้นๆ มันก็หมายความว่าคุณจะหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้ดีกว่าใครๆ และก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้ง่ายกว่าการลงมือทำแบบมัวๆสเปะสปะแน่นอนนะคะ เรย์ ดาลิโอยังย้ำอีกด้วยนะคะว่าหลักในการใช้ชีวิตของคุณจะต้องเกิดจากตัวคุณเอง ไม่ใช่ว่าไปลอกคนอื่นมา ซึ่งวิธีในการสร้างหลักของคุณเองก็มีดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 มันไม่มีสูตรลัดตอนเริ่มต้น ตอนที่คุณเริ่มทำอะไรสักอย่างนั้น มันจะไม่มีหลักการที่ถูกต้อง คุณจะเดินสเปะสปะและคุณก็จะพลาด แต่คุณจะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น เมื่อเวลาผ่านไป คุณก็จะค่อยๆสร้างหลักการที่เป็นรูปเป็นร่างของตัวเองขึ้นมา ข้อที่ 2 คุณจะต้องมีความคิดเป็นของตัวเอง อย่าลอกคนอื่น ต่อให้คุณเอาเทคนิคของคนที่เก่งที่สุดในโลกมาใช้ ก็ใช่ว่าคุณจะทำได้เหมือนเขา เพราะคุณกับเขามันเป็นคนละคนกัน ก็ย่อมมีความถนัดหรือว่ามีสถานการณ์ต่างกัน คุณจะต้องสร้างหลักการของคุณเองที่เหมาะกับคุณเองขึ้นมา ข้อที่ 3 เรียนรู้จากความผิดพลาด อย่างตอนที่เรย์ยังเป็นเด็กนะคะ เขาก็เหมือนกับพวกเราทุกคนนั่นแหละค่ะ ที่ถูกขัดเกลาโดยสังคมรอบตัว ถูกปลูกฝังวัฒนธรรม และก็ซึมซับวิธีคิดจากคนรอบข้าง แต่เขากลับพบว่าวิธีคิดเหล่านั้นดึงเขาไว้ไม่ให้ก้าวหน้าไปไหน และเมื่อเขาพบว่าเขาถูกสอนความเชื่อที่ผิด เขาก็เรียนรู้แล้วก็ปรับแต่งวิธีการคิดของตัวเองให้ดีขึ้น คนเราส่วนมากก็มีชีวิตที่ไม่ได้ต่างจากเรย์ ทุกคนเริ่มต้นจากการดูสังคมรอบข้างเป็นตัวอย่าง เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดตัวเรามากที่สุด แต่เรย์ก็ได้ทำ2อย่างที่คนทั่วไปไม่ได้ทำ ก็คือข้อแรกนะคะ เขารู้ตัวว่าวิธีคิดแบบไหนผิด เขาไตร่ตรองอยู่เสมอค่ะว่าคิดแบบไหนได้ผลดี คิดแบบไหนได้ผลเสีย นั่นก็ทำให้เขาไม่เชื่อในสิ่งที่คนใกล้ตัวบอกแบบไม่ลืมหูลืมตา หลักในการใช้ชีวิตของเขาก็มาจากสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าทำตามคนอื่นโดยไม่คิด ข้อที่2ก็คือเมื่อเขารู้ตัวว่าตัวเองนั้นผิด เขาก็ปรับปรุงตัวเองเลยทันทีค่ะ ทำให้เขาหลีกเลี่ยงความผิดพลาดแบบเดิมๆได้ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ต่อมาหลักการข้อที่4นะคะ ชีวิตไม่มีวันจบ จากประสบการณ์ชีวิตและก็การทำงานที่ผ่านมาของเรย์ เราอาจจะคิดไปว่าเรย์มีหลักการในการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบแล้ว แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ผิดนะคะ ด้วยอายุเกือบ 70 ปีในปัจจุบัน พร้อมกับประสบการณ์ชีวิตที่โชคโชน ทุกวันนี้มหาเศรษฐีอันดับต้นของโลกอย่างเรย์ก็ยังทำผิดพลาดอยู่เสมอนะคะ ชีวิตมันคือการผจญภัย ทุกครั้งที่คนเราก้าวไปนะคะ ก็จะพบกับการตัดสินใจครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งก็ไม่มีทางที่เราจะทำได้ถูกต้องทั้งหมด เราทำได้แค่ตัดสินใจให้ดีที่สุดเท่าที่พอทำได้ในขณะนั้น แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเราอาจจะมองย้อนกลับมาเพื่อที่เรียนรู้จากมัน และก็นำไปพัฒนาวิธีคิดเพื่อตัดสินใจครั้งถัดไปในอนาคตนะคะ หลักการใช้ชีวิตของเรย์แม้ว่าจะถูกขัดเกลามาอย่างดี แต่มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะ และจะไม่มีทางสมบูรณ์แบบเลย ตราบใดที่ชีวิตยังเดินหน้าต่อไป หลักการใช้ชีวิตของคุณเองก็เช่นกัน คุณจะพบกับการตัดสินใจอีกนับครั้งไม่ถ้วนในชีวิตของคุณเอง จะมีบางครั้งที่คุณทำผิดพลาด และคุณจะพัฒนาขึ้นถ้าคุณเรียนรู้จากมัน คุณจะพลาดน้อยลง แต่คุณก็จะมีเรื่องใหม่ๆให้พลาดพลั้งได้อีกเสมอนะคะ ถ้าคุณไม่หยุดเรียนรู้คุณก็จะหาหนทางไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เรย์ ดาลิโอเขาฝันไกลตั้งแต่ยังเด็ก แต่ชีวิตจริงของเขามันโหดร้ายไม่เบาเลย เขามาจากครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย จึงต้องลำบากดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ แต่กระนั้นแทบทุกอย่างที่เขาหวังก็ไม่ได้กลายเป็นจริงสักที ลองนึกดูสิคะว่าเรย์เขาจะรู้สึกยังไง เขาตระหนักอยู่เสมอนะคะว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็แค่ยอมรับมัน ลุกขึ้นใหม่ ปัดฝุ่นแล้วก็ก้าวต่อไป เขาเรียนรู้ว่าทำไมถึงไม่สมหวัง แล้วก็ล้มเหลวน้อยลงจนกระทั่งเขาเริ่มทำมันสำเร็จ คนส่วนใหญ่ฟังเรื่องราวของเรย์แล้วก็สรุปว่าการไม่ยอมแพ้คือกุญแจสำคัญที่เขาประสบความสำเร็จ แต่เรย์เองเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ กุญแจสำคัญที่สำคัญจริงๆเลยก็คือการเข้าใจความเป็นจริงต่างหากค่ะ การเข้าใจความเป็นจริง เรย์เขาเชื่อว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีหลักการและก็มีเหตุผลของมัน คนเราจะประสบความสำเร็จได้ถ้าเราเข้าใจความจริงเหล่านี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับการยอมแพ้หรือว่าไม่ยอมแพ้ แต่มันเกี่ยวกับว่าคุณเข้าใจความจริงของโลกดีพอหรือเปล่า การไม่เพ้อฝันไม่ใช่การทิ้งความฝัน เรย์ ดาลิโอคงมาไม่ถึงจุดนี้นะคะ ถ้าเขาไม่มีความฝันและก็ไม่พยายามคว้ามัน แต่คุณต้องทำตามความฝันโดยใช้วิธีที่เป็นไปได้ด้วย อย่างเช่น ถ้าคุณขายของในราคา 40 บาท แต่ใช้ต้นทุน 45 บาท คุณก็จะไม่มีทางรวย ไม่ว่าคุณจะฝันอยากรวยแค่ไหนก็ตามจริงไหมคะ ถ้าคุณฝันอยากจะรวยก่อนอื่น คุณก็ต้องถามตัวเองก่อนว่า ถ้าสินค้ามีต้นทุน 45 บาทแล้วขายได้ 40 บาท มันมีโอกาสทำให้คุณรวยได้จริงไหม ถ้าไม่ใช่ คุณก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วก็ลองหาหนทางอื่นดู อยากจะบอกว่าความจริงบวกความฝันบวกความมุ่งมั่น มันจะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ นี่คือคีย์เลยนะคะ นี่คือสูตรแห่งความสำเร็จเลย ความสำเร็จมันคือการที่คุณทำผิดพลาด แล้วก็เรียนรู้เพื่อเข้าใจความเป็นจริงมากขึ้น ยิ่งคุณเข้าใจความจริงมากเท่าไหร่ คุณก็จะผิดพลาดน้อยลงเท่านั้น มาถึงตรงนี้นะคะ เรเขามีสูตรลัดสู่ความสำเร็จ 5 ขั้นตอนให้กับคุณด้วย ความสำเร็จเกิดจากการที่คุณคลานเข้าไปสู่เป้าหมาย และก็เรียนรู้ผ่านบทเรียนต่างๆ ระหว่างทาง คุณจะเอาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะคะ ถ้าคุณมุ่งสู่เป้าหมายโดยไม่เรียนรู้อะไรระหว่างทางเลย คุณจะเดินผิดทิศผิดทางเดินสเปะสปะ และก็ไม่มีวันถึงเป้าหมายได้ คนบางคนมีประสบการณ์ 30 ปี แต่บางคนมีประสบการณ์ 1 ปี 30 ครั้ง เพราะเขาไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณเอาแต่เรียนรู้ คุณก็จะไม่คืบหน้า คุณจะหยุดอยู่กับที่ไปตลอดกาล เป็นแค่เสือกระดาษที่รู้แต่ทฤษฎี แต่ไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เรเขาได้สรุปวิธีการที่คุณจะได้เรียนรู้ แล้วก็ก้าวหน้าไปพร้อมกันเป็น 5 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือการกำหนดเป้าหมาย แล้วก็ก้าวไปหามัน กำหนดเป้าหมาย แล้วก็ก้าวไปหามัน ขั้นตอนที่ 2 ก็คือเผชิญหน้ากับปัญหาระหว่างการเดินทางไปสู่เป้าหมาย ทุกปัญหาย่อมเจ็บปวด และถ้าคุณแก้ปัญหาเหล่านั้นผิดวิธี มันจะทำลายชีวิตของคุณด้วย แต่ถ้าคุณอยากจะก้าวหน้า คุณก็จะต้องเผชิญหน้ากับมัน ไม่ใช่ปล่อยให้ปัญหาคาราคาซังไปเรื่อย ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการหาต้นเหตุของปัญหา คนส่วนใหญ่เจอปัญหาแล้วก็แก้เลย แต่นั่นเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ มันจะไม่ยั่งยืนนะคะ เพราะตราบใดก็ตาม ที่คุณไม่กำจัดต้นตอของปัญหา อีกไม่นานปัญหาเก่ามันก็จะกลับมาใหม่อีกครั้งค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือคิดหาวิธีแก้ปัญหาเหล่านั้น พอคุณรู้ต้นตอของปัญหาแล้ว ค่อยคิดหาวิธีแก้ไขมัน ขั้นตอนที่ 5 ลงมือทำพอคุณวางแผนในการแก้ไขปัญหาเสร็จแล้ว ที่เหลือก็คือการลงมือทำให้ไปถึงเป้าหมายนั่นเอง เมื่อคุณทำตามสูตรลัดทั้ง 5 ขั้นตอนนี้ซ้ำไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะ มันจะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเอง แล้วก็มุ่งสู่เป้าหมายได้พร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของคุณเอง การพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าการบริหารองค์กร ความสำเร็จก็ย่อมเกิดขึ้นตามมาแน่นอน การทำให้ครบ 5 ขั้นตอนนี้เพียง1ครั้งก็ลำบากมากแล้วนะคะ แต่ยิ่งคุณทำได้ครบ 5 ขั้นตอนนี้บ่อยเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งขึ้นไปได้สูงมากเท่านั้น ทุกครั้งที่คุณวนรอบใหม่ คุณจะเจอความท้าทายใหม่ที่ยากกว่าเดิม แต่คุณจะเก่งขึ้น แล้วก็พร้อมต่อสู้กับอุปสรรคใหญ่ๆในอนาคตได้ ทีนี้เป็นเรื่องของการก้าวข้ามจุดตกต่ำในชีวิตนะคะ ก็คือคุณจะมีช่วงตกต่ำสักครั้งหนึ่งในชีวิตแหละ มันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก เราทุกคนก้าวหน้าไปเรื่อยๆ แต่ในที่สุดก็ย่อมต้องมีอะไรแย่ๆเข้ามาในชีวิตบ้างแหละ คุณจะสูญเสียสิ่งสำคัญ เสียคนที่คุณรักที่สุด เจ็บป่วยจากโรคร้าย หรือไม่ก็อาชีพการงานพังไปต่อหน้าต่อตา เรเองเขาก็ผ่านประสบการณ์ร้ายๆแบบนี้มาเหมือนกัน ถ้าย้อนไปในปี 1982 เรมีอายุราว 33 ปี เขาคาดการณ์ว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่แน่นอน เพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นเศรษฐกิจโลกกำลังยับเยิน เมื่อคิดดังนั้นเขาจึงทุ่มเงินลงทุนหมดหน้าตัก เพื่อเดิมพันว่าเศรษฐกิจจะเป็นขาขึ้น แต่ไม่กี่เดือนถัดมา ตลาดหุ้นอเมริกาเติบโตพุ่งพรวดต่อเนื่องนาน 18 ปี นับว่าเป็นการเติบโตครั้งใหญ่ที่สุดของตลาดหุ้นอเมริกาในประวัติศาสตร์เลย ในวงการ hedge fund ถ้าคุณลงทุนโดยเดิมพันว่าตลาดหุ้นจะลง แล้วมันลงจริงๆ คุณจะทำกำไรได้มหาศาล แต่ถ้ามันขึ้นสวนทางกับที่คุณทำนายไว้ คุณก็ย่อมขาดทุนมหาศาลเช่นกัน การที่เรทุ่มหมดหน้าตักแล้วตลาดหุ้นมันขึ้นสวนทางกับที่เขาคาดไว้ ก็เลยทำให้เขาต้องขาดทุนอย่างหนักจนบริษัท Bridgewater เหลือพนักงานก็คือเขาเพียงคนเดียวไม่เหลือลูกน้องเลย เขาจนตรอกถึงขนาดต้องขอยืมเงินพ่อมาจ่ายค่าไฟ ในตอนนั้นเรรู้สึกท้อแท้หมดหวัง เขาแทบจะยอมทิ้งความฝันแล้วก็หันกลับไปทำงานประจำ เพราะเขาแทบจะมองไม่เห็นทางในการฟื้นกลับมาได้เลย เราทุกคนจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้คล้ายๆกันในชีวิตในไม่ช้าก็เร็วนะคะ คุณจะมองเห็นทั้งชีวิตเนี่ยพังไปโดยไม่เหลือทางไปต่อ ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าคุณพลาดเอง พลาดเพราะว่าคนอื่น หรือว่าอยู่ดีๆโชคชะตาก็มาเล่นตลกอะไรกับคุณแบบนั้น ก็ผลจากเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ทำให้เรได้เรียนรู้ว่า ไม่ว่าเรื่องจะเลวร้ายแค่ไหน สุดท้ายมันก็จะผ่านไป ไม่ว่าสถานการณ์จะแย่แค่ไหน แต่ถ้าคุณคิดไตร่ตรองให้ดีพอ คุณก็จะพบทางออกในที่สุด คุณแค่ต้องมองโลกตามความเป็นจริง ยอมรับว่าคุณล้มเหลวหรือว่าพลาดไป และคิดหาทางตะกายขึ้นกลับมาข้างบนให้ได้อีกครั้ง ความสำเร็จของเรย์มาจากการที่เขามองทุกอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบสุริยะ ภูมิอากาศโลก เศรษฐกิจตลาดหุ้น หรือว่าคนเราทุกคน เรย์ก็คิดว่าถ้าเราเข้าใจระบบ เราก็จะสามารถทำนายอนาคตของมันได้ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือว่าชีวิตของคนเรา ทุกสิ่งเป็นระบบที่จะทำเรื่องคล้ายเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางอย่างก็เกิดซ้ำทุกวัน อย่างเช่น เราเริ่มต้นวันใหม่ทุก 24 ชั่วโมง แต่บางอย่างนานๆเกิดที อย่างเช่นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในรอบ 100 ปี คนส่วนใหญ่จะมองว่าเราจะมีวันใหม่ทุกๆ 24 ชั่วโมง แต่ลืมสังเกตไปว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นก็เคยเกิดขึ้นเมื่อ 100 ปี 200 ปี 300 ปี 400 ปีก่อนเช่นกัน และในอีก 100 ปีข้างหน้าก็จะเกิดขึ้นอีก กระทั่งการแต่งงานครั้งแรก การมีลูกครั้งแรก การทำสิ่งต่างๆที่คุณคิดว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญของชีวิต สิ่งเหล่านี้ก็เคยเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาตลอดประวัติศาสตร์ มันไม่ใช่เรื่องพิเศษที่เกิดขึ้นกับคุณคนเดียว ถ้าคุณมองว่ามันเป็นระบบที่เคยเกิดมาก่อนแล้ว คุณก็จะเข้าใจว่าควรทำสิ่งเหล่านี้ยังไงให้ดีที่สุด เรย์เป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะว่าเขามองสิ่งต่างๆเป็นระบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆ เขาจึงทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ คนส่วนใหญ่คิดว่าปีหน้าจะคล้ายกับปีนี้ แต่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนิดหน่อย ซึ่งก็ไม่จริงเสมอไปนะคะ ปีหน้าอาจจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจที่มาทุก 50 ปี หรือว่าเกิดน้ำท่วมที่มีประจำทุก 10 ปี สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำเรื่อยมาอยู่แล้วในประวัติศาสตร์ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้สังเกต เพราะว่ามันอยู่ไกลจากปัจจุบัน ระบบที่สำคัญที่สุดที่คุณควรรู้ก็คือ รางวัลมักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงเสมอนะคะ ยิ่งคุณฝันไกลหรือว่าอยากจะไขว่คว้าสิ่งยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณก็ต้องเสี่ยงเท่านั้น ดังนั้นคุณจะต้องบริหารความเสี่ยงให้ดี จึงจะมีชีวิตที่มีความสุขมากที่สุด นึกภาพว่าคุณต้องเลือกระหว่างชีวิตที่ปลอดภัยที่อยู่ไปวันๆ กับชีวิตอันสุดยอดที่คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคอันยากลำบากจึงจะได้มา คุณเองก็ต้องเลือกระหว่างชีวิตสองแบบนี้เช่นกันนะคะ หลังจากที่เรย์เกือบหมดตัวจากการลงทุนที่ผิดพลาด เขาก็ได้เรียนรู้ที่จะบริหารรางวัลและก็ความเสี่ยง เขาเรียนรู้ที่จะกลัวความผิดพลาด แต่เขาก็ยังคงมุ่งไปข้างหน้าตามความฝันของเขาที่อยากจะเป็นคนยิ่งใหญ่ ไม่นาน เขาจึงได้เข้าใจว่ามีสองสิ่งที่ฉุดรั้งเขาอยู่นั่นก็คืออีโก้และก็จุดบอด อีโก้ก็คือความภาคภูมิใจที่บอกคนเราให้ต้องถูกเสมอ แม้ว่าคุณอาจจะไม่ถูกจริงก็ได้ มันคือการที่คุณลืมมองไปว่าคุณเองก็ผิดพลาดได้ มันคือการที่คุณมองข้ามจุดอ่อนของตัวคุณเองว่า คุณอาจจะผิด สิ่งเหล่านี้มันจะย้อนกลับมาทำลายคุณเอง อีกข้อหนึ่งก็คือจุดบอดนะคะ มันก็คือการที่คุณคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครรู้จริงทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องเรื่องเดียว คุณก็ไม่มีทางเข้าใจมันได้ทั้งหมด บางคนถนัดภาพใหญ่ บางคนมองรายละเอียดลึกกว่า กระทั่งเรื่องที่คุณชำนาญที่สุด ก็ยังมีบางมุมที่คุณอาจจะมองไม่ทั่วก็ได้ ถ้าคุณอยากจะไปได้ไกล คุณจะต้องกำจัดอีโก้ของตัวเอง และก็ยอมรับว่าคุณมีจุดบอดสองสิ่งนี้ทำให้มหาเศรษฐีระดับโลกอย่างเรย์เคยเกือบหมดตัว และถ้าคุณปล่อยเอาไว้สักวันหนึ่ง มันก็อาจจะทำแบบเดียวกับคุณได้ เรย์สอนให้คุณเรียนรู้จากความผิดพลาด หลายคนจึงเข้าใจว่าความผิดพลาดนั้นเป็นเรื่องดี แต่นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดสำหรับเรย์เองถ้าเขาทำอะไรเขาก็ต้องการลดโอกาสผิดพลาดให้เหลือน้อยที่สุด เขาจะลงทุนในการมองหาโอกาสทำกำไรสูงที่ความเสี่ยงต่ำ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นนักลงทุนแนวหน้าของโลกได้ แต่ว่ากำไรสูงความเสี่ยงต่ำมันเป็นสิ่งที่แทบเป็นไปไม่ได้ เพราะมันคือสิ่งที่นักลงทุนชั้นนำและคนอีกหลายล้านคนทั่วโลกมองหาแต่ก็ไม่เจอ แล้วทำไมเรย์ถึงหาโอกาสงามๆแบบนั้นได้อย่างต่อเนื่อง เคล็ดลับก็คือว่าให้แสวงหาคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ ถ้าคุณคุยกับคนที่คิดเหมือนคุณหมด คนที่คุณพูดอะไรก็พยักหน้าเห็นด้วยหมด คุณจะมีแค่ไอเดียเดียวเหมือนมองไปที่ภาพสะท้อนของตัวเอง คุณจะไม่มีทางมองเห็นโอกาสและก็ความเป็นไปได้ที่หลากหลาย เรย์ ดาลิโอเชื่อว่าเราทุกคนรวมทั้งตัวเขาด้วยย่อมมีจุดบอด เพราะคนคนหนึ่งย่อมมีมุมมองเพียงด้านเดียว เขาจึงคอยแสวงหาคนที่มีมุมมองต่างจากเขา เพื่อที่จะมาเติมเต็มสิ่งที่เขาขาด สิ่งที่เขาทำไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น สูตรลัดความสำเร็จ 5 ข้อของเรย์ ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คนคนเดียวจะทำเองได้ครบทั้ง 5 ข้อ คุณจะต้องหาคนอื่นที่มีความถนัดต่างจากคุณมาช่วย เขาก็คือคนที่มองโลกไม่เหมือนคุณ แล้วก็แนะนำสิ่งที่คุณขาดไปได้ ยิ่งถ้าคุณมีความคิดที่เปิดกว้าง คุณก็จะยิ่งเห็นโอกาสและก็ความเสี่ยงที่คุณคนเดียวอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำ สิ่งนี้เองที่ทำให้เรย์ได้เปรียบนักลงทุนคนอื่น และก็ประสบความสำเร็จได้ เรย์นำความเชื่อนี้มาใช้ในการบริหารบริษัทลงทุนของเขาอย่างจริงจัง คนในบริษัทสามารถแสดงไอเดียของตัวเองได้อย่างมีอิสระเต็มที่ และไอเดียที่ดีที่สุดก็จะได้รับการยกย่อง ไม่ว่าตำแหน่งของคุณจะใหญ่หรือว่าเล็กก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คุณจะต้องวิเคราะห์ความคิดเห็นของแต่ละคนให้ออก เพราะไม่ใช่ว่าทุกความคิดเห็นจะดีเท่ากัน คุณเองก็ต้องหัดแยกแยะความคิดเห็นที่ดีและไม่ดี เพื่อที่จะตัดสินใจได้ดีที่สุดด้วย ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือว่าในอนาคต โอกาสดีๆรวมทั้งความเสี่ยงที่คุณมองไม่เห็นอยู่รอบตัวของคุณ ยิ่งคุณเปิดใจให้ความคิดเห็นของคนอื่นมากเท่าไหร่ คุณก็จะมองเห็นโอกาสและก็ความเสี่ยงเหล่านั้นได้มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จย่อมพูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จด้วยกัน พวกเขาย่อมรับรู้ได้ว่าใครเคยผ่านอะไรมาก่อนหน้านี้ เรพบว่าความสำเร็จมาจาก2ปัจจัยหลักก็คือ ความยากลำบากและก็การพึ่งพาผู้อื่น เรพบว่าทั้งตัวเขาเองและก็คนที่ประสบความสำเร็จที่เขาเคยพบมา ล้วนไม่ได้สำเร็จได้ตั้งแต่วันแรก เพราะทุกคนมีจุดอ่อนอยู่เสมอนะคะ และยิ่งใครฝันสูงก็ยิ่งต้องล้มแรงมาก่อน มันเป็นของที่คู่กันเป็นอย่างมาก ความล้มเหลวมันคือบททดสอบชีวิตนะคะ บางคนจะคิดอย่างหนักเลยค่ะว่าถ้าพวกเขาล้มเหลว เขาจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าคนสำเร็จเขาจะเรียนรู้แล้วก็ก้าวต่อไป ส่วนบางคนเนี่ยก็จะคิดว่ามันยากแล้วก็ล้มเลิกและในที่สุดจะมีแต่คนประเภทแรกที่อยู่ต่อจนประสบความสำเร็จได้ ความสำเร็จมันไม่ใช่การที่คุณบรรลุเป้าหมายหนึ่งแล้วก็จบนะคะ เพราะไม่ว่าคุณจะบรรลุกี่เป้าหมายมันก็ยังไม่พอ ความสำเร็จมันคือการที่คุณพบเป้าหมายถัดไป แล้วก็ฟันฝ่ามันไปเรื่อยๆ มันคือการที่คุณพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอเพื่อสู้กับความท้าทายใหม่ๆ นั่นก็หมายความว่าคุณจะลำบากตลอดเส้นทางสู่ความสำเร็จนั่นเอง เรย์ ดาลิโอเขาเริ่มต้นเป้าหมายที่อยากจะเป็นคนยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้เขาสำเร็จแบบทุกวันนี้ไม่ใช่การมุ่งไปหาเป้าหมายนั้นโดยตรง มันคือการที่เขาอยากจะเผชิญความท้าทายใหม่ๆ ซึ่งแต่ละความท้าทายนั้นมันจะช่วยหล่อหลอมให้เขาเป็นคนที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไงก็ตามนะคะ คนคนเดียวย่อมไม่สามารถจัดการกับทุกปัญหาหรือว่าความท้าทายที่ถาโถมเข้ามาได้ เขาจึงต้องพึ่งพาทีมงานและก็ผู้คนเพื่อร่วมเดินทางไปกับเขา ก่อนที่เรย์จะประสบความสำเร็จได้ เขาจึงต้องช่วยให้ผู้คนรอบข้างสำเร็จก่อนนั่นเอง